ขณะนี้เนี่ยคนหาดใหญ่หลายคนตื่นเต้นกับข่าวนี้มากเลย <laughs> คือถามว่าตื่นเต้นไหมอ๋อก็ตื่นเต้นอยู่นะคือใครตื่นเต้นดิฉันนี่แหละตื่นเต้นถามว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปดูจะไปดูไหมไปดูสิคะเอ๊ะเขากำลังจะนำมาเสนอเรื่องอะไรอะ ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังของเรานะคะที่ฟัง FM 107.75 MHz หาดใหญ่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเช้าวันนี้นะคะเป็นข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปเลือกมาแล้วแล้วก็จะนำเสนอให้ฟังกันนะคะในเช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะขณะนี้พี่น้องประชาชนคงจะได้เห็นนะคะที่กองทัพอากาศนะคะดำเนินการฝึกทดสอบการบินขึ้นและลงนะคะของถนนหลวงครั้งแรกของเครื่องบินขับไล่กริฟเพนบริเวณถนนเพชรเกษมใกล้สถานีตำรวจภูธรทุ่งตำเสา ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลามีพี่น้องประชาชนไปชมกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะเล่นเอาคนแถวนี้ตาร้อนกันเป็นที่สุดการทดสอบครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์กองทัพอากาศที่มุ่งเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่ให้มีความอ่อนตัวในการปฏิบัติภารกิจและสามารถวางกำลังได้จากทุกสนามบินรวมถึงพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั่วประเทศนะคะสำหรับการทดสอบดังกล่าวจะมีการลงจอดบนถนนทางหลวงหมายเลข 4287 จังหวัดสงขลาค่ะก็เห็นคนเข้าไปชมกันก็รู้สึกตื่นเต้นแทนนะคะมาถึงข่าวที่2สำหรับเช้าวันนี้นะคะประชาสัมพันธ์จากทาง ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่กำลังจะมีการวางแผนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จะมีผู้แสวงบุญผู้รับส่งเป็นจำนวนมากอาจส่งผลต่อการจราจรโดยรอบและความหนาแน่นของการใช้บริการภายในท่าอากาศยานหาดใหญ่จึงขอให้ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการทุกท่านกรุณาวางแผนการเดินทางก่อนเวลาเที่ยวบินออก 2-3 ชั่วโมงทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการใช้บริการทางท่าอากาศยานหาดใหญ่ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะจากทางโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่ค่ะขณะนี้คลังเลือดโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่มีความขาดแคลนเลือดทุกกรุ๊ปเข้าขั้นวิกฤตขอเชิญชวนผู้มีสุขภาพดี ร่วมใจกันบริจาคโลหิตได้ทุกกลุ่มนะคะแวะไปบริจาคโลหิตได้เลยนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอที่พิเศษมากๆเลยติดต่อได้วันนี้นะคะติดต่อ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทองโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง3ห้องนอน3ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวงบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เหลือเพียง3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644